วันนี้ก็ อากาศ กำลังดีเนาะอากาศกำลังดีไม่ เขาเรียกว่าบดบดมืดมืดสลัวสลัวมัวมัว กลัวผี สายป่าสาย ทุ่งสายนานะครับผม ก็จะเอา มะแข่นลง ขึ้นไม่ใช่ลง นกพะเนียดเนาะ <laughs> เติมน้ำเติมอะไรให้เสร็จ ก็ รอลุ้นรอชมกันนะครับผม มะแข่นจะจัดได้หรือไม่ ใส่น้ำใส่อะไร อิ่มแล้ว นี่ครับ นี่ไม้ของเรานี่ครับผม สวนเนาะเป็นสวนป่าสักนะครับผมจังหวัดแพร่สวนป่าสัก นี่ครับ มันก็ยังไม่ใหญ่ ต้นสักยังไม่ใหญ่ยังเก้าต่อแขนอยู่ครับผม ก็รอลุ้นรอชมครับจะมะแข่นจะจัดได้หรือไม่ ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับผม รอลุ้นรอชมนะครับผม
Okay.
ชมนะครับผม เรียบร้อย บ่เหลือ สุดซาวครับผม กี่เมตรนี่ 9 เมตร นี่ครับ ต้องมัดเถาวัลย์ด้วย เรียบร้อย มะแข่น นี่ออกฮะ บอกหมอกมั้ง นี่ ดีนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เสียงเสริงอะไร เสียงกลางจัดกัน อื้อหือ เห็นไหม มีเลือดออกเต็มเนี่ยนี่ นี่ครับ ดูครับท่านผู้ชม เรียบร้อย อู้ ป้าบ ออกคือได้จะนี่ เรียบร้อยครับผม นี่ หวานจวก หวานจวก นี่ อ่ะ โฟกัสก่อน โฟกัสก่ะ นี่ นี่ครับผม แน่นอนจริงๆ ครับ มะแข่นจัดให้ นี่ ป่าสายป่าเมืองแพร่เนาะ เอ๊ะ ไปหอไหนนี่ นอกปุ้นหาดีนี่ ไปนอกปุ้นดีกว่าครับ เด็ดแน่นอนครับนกตัวนี้ เด็ดนะครับ ถ่ายทำคนเดียวด้วยครับผม วันนี้ ก็บ่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ก็บ่เหนือบ่ากว่าแรง สำหรับอินฟลูอย่างเรา โขนปุ๊สูนบุญ ป้า ตะเกียบตัวชิด แก้มเนาะ รถมาหมด ยังไปเจอรถกันเลย ขนาดโต้งนะนี่ โต้งเน็บ นี่ เอาใกล้ๆ เอา โอ้ เปิดมาติ๊กๆ เขา ยังเข้าหน่อยก่อน นั่งตี้หนามยังเก่าหมด ตะกี้ว่าเว้นตี้หนามแล้วเด้อ ไม่ทราบแล้วนี่ กันไว้ ไปได้ก่อน เปิ้นไปกันเนาะ ได้ก่อ ได้อยู่ก่ะ เขาหัน ปลาหลุงเขาหัน จุกั๋นเพี้ยว เอา ปลาหลุงมาพอดีครับ มาสวนพอดี นี่ครับ นกตัวนี้ ดูครับ แข้ง โอ้ นี่ครับ แข้งของนกตัวนี้ครับ สั้น ใหญ่อย่างนกพิราบ ผสมนกพิราบ อยู่ต๋ามหมู่ต้งหมู่ป่าจ้ะนี่ นี่เนาะ นี่ครับ นกสวยนะครับ สีสวยนะครับผม ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน นี่ เห็นไหมครับ สีสวยตัวใหญ่ นี่ครับ ติด มัวแต่โม่ฮะ นี่ครับ สนับปงสนับปีก อู้ สุดยอดครับนกตัวนี้ แต่สนับปีกก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่ว่าเป็นนกที่ว่าหนักคูหนักอะไรดีเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ ปอกขา โอ้ มะแข่นจัดให้ ก็เป็นสไตล์ป่าเนิบๆ สายอันนี้เนาะ นกสไตล์สายเรียกเนาะ สายขัด เป็นสายขัดนะครับผม ขัดอยู่ตลอดไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเขา เอาจนนกลงครับผม มันเข้าหาตั้งแต่แรกๆละแป๊บเดียว เดินหันหลัง ว่าจะไปไกลๆตังปูนนะครับตังปูนผลสุดท้าย กลายเป็น นกเข้าหาก่อนก็เลย ถ่ายทำที่หลังรถเลยครับใกล้ๆเลยครับผมก็เลย เจอคลิปตัวนี้ก็ถ้าจะชัดหน่อยทำไมมันไม่กลัวไม่รู้ขนาดอยู่ ห่างจากบ้านจากเมืองมานะเป็นสายป่านะ ทำไมมันไม่กลัวไม่รู้ ก็ถ้าจะเป็นหวงถิ่นเนาะหวงถิ่น ถิ่นข้าใครอย่าแตะ เชลยตัวนี้เป็นเชลยรหัส071ผมต่ออยู่นี่ตั้งนานนะครับผม แล้วก็เจ้าของเขากำลังมาสวน มาเที่ยวสวน แถวนี้แล้วก็มาโต้ง แล้วผมจะใส่นก ให้ อะไรนะไอ้ดาวแพร่คันนานู่นแกเดินไปนู่นพอดีเนาะดีจังหวะดีครับผม นี่ครับ สีส้ม ให้ดูไหมครับ สีส้ม071ครับผม นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ครับจ้าวมะแข่น นกต่อสายป่าเมืองแพร่นะครับการเล่นก็อย่างที่เห็นครับนกป่าเมืองแพร่ กำลัง เริ่มกำลังขึ้น ใครไม่การันตีเราการันตีตัวเองเอานี่ครับนี่ครับ อันนี้แบบนี้เก็บนก มันเลยครับ นี่ สวยๆนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับแกะ3จุดนี่1จุดนะครับผม คอนกเหยียบ1จุดนะครับผมปลายนี่1จุดเนาะ นี่ครับ โดดนกจะโดดจากที่สูง นกไม่ค่อยระแวงนะครับผม อันนี้เป็นสายป่าแล้วเราวางที่โล่งถ้าเรา วางแถวกิ่งแถวอะไรที่ว่ามันทึบมันอะไร พังๆหน่อยก็ถ้าจะ เรียบร้อยเร็วกว่านี้เนาะโอ้โหมันถักกัวกันนี่ โอเคครับผมก็บ่มีอย่างนักคลิปนี้นะครับส่วนใครที่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ
ในดินแดน
เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปครับคลิปต่อนกเขาใหญ่
พื้นเมืองแพร่มีพวกเราคนต่อนก
กับเก่งคนแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่สายป่าเมืองแพร่ดังชื่อเสียงโด่งดังในป่าเมืองแพร่เรา
คิดแล้วนี่ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับกับจ้าวมะแข่นครับผมครับ
เก่งคนเมืองแพร่เพรา พวกพ้องทีมงานเมียนาย เรียกกันติดหูว่าสายโมโมได้โมดี